ใจดวงนี้มีให้เธอไม่ให้ใคร ขอแค่เธอรับมันไป ความรักของเราก็สมบูรณ์ เธอกับฉันก็จะได้รักกัน ก็จะได้อยู่ด้วยกัน ก็จะได้รักกันจนแก่เฒ่า เป็นแฟนกันจนแก่เฒ่า อยู่ด้วยกันปกป้องกันรักใครกัน ไม่ทิ้งกันไม่นอกใจ ฉันขอเพียงเท่านี้ หวังว่าเธอจะให้ฉันได้ ความรักเกิดขึ้นจากสองคน ผู้หญิงและผู้ชาย ขอแค่เรารักกันก็พอ แค่ได้สบตากันก็รู้ ว่าฉันนั้นตกหลุมรักเธอจนหมดใจ ขอมอบดวงใจดวงนี้ให้เธอได้ไหม อยากให้เธอลองสักครั้งลองดูสักครั้งก็ไม่เสียหาย ขอแค่ครั้งเดียวจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง จะรักเดียวใจเดียว จะไม่ทอดทิ้ง จะมีเธอคนเดียว ที่มอบหัวใจให้ไป ถ้าลองคบก็จะรู้ว่ารักแท้เป็นเช่นไร อยากมอบหัวใจดวงนี้ให้เธอคนเดียว สัญญาว่าจะไม่นอกใจจะรักเดียวใจเดียวจะรักแค่เธอคนเดียวไม่มีใครอื่น สัญญาฉันสัญญา ในหัวใจน้องบ่เคยมีผู้อื่น ในหัวใจน้องมีแต่อ้ายผู้เดียว คันอ้ายลองฮักน้องคนนี้ อ้ายสิฮู้น้องบ่แม่นคนขี้ตั๋ว อยากให้ลองอยากให้ฮักเบิ่งจักหน่อย อยากให้อ้ายลองมาฮักกับน้องแน่ ขอให้อ้ายลองมาฮักน้องจาก หน่อย ขอให้อายลองมาฮักน้องจักหน่อย ฮัก ขอแค่ฮักกัน ฮักกันส่ำใด ความฮักของเฮา มันก็สวยงาม บางทีก็เคยท้อ บางทีก็เคยฝัน บางทีก็เคยถอย แต่ต่อจากนี้ฉันจะไม่ทำ มันจะไม่เกิดขึ้น ถ้าฉันไม่พยายาม บางทีก็เคยท้อ บางทีก็เคย ถ้าฉันไม่ทำนะ ก็คงไม่ได้มา ยืนอยู่ที่ตรงนี้ ก็คงไม่ได้เป็น ตามความฝันของตัวเอง ถ้าไม่มีพวกคุณ ตามความฝันของตัวเอง ถ้าไม่มีพวกคุณ ฉันก็คงเป็นได้แค่คนธรรมดา ก็คงไม่ได้เป็นนักร้องชื่อดังอยู่อย่างนี้ ต้องขอบคุณจริงๆนะคุณ นะคุณ นะคุณ ทุกคนทุกคนนะเออเออก็ต้องขอให้รักกันอย่างนี้ ก็ต้องขอให้รักกันตลอดไป แก้วตาไปก่อนนะคะทุกคน รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน แก้วตาต้องไปแล้วนะ รักษาตัวเองดีๆนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันรอบหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
เฮ้ย ไงเป็นเงี้ย เจ้าโพทอง เมื่อกี้เรายังเล่นกันอยู่เลยนะ อย่าไล่ฉันนะ หยุดเลยนะ แกอย่าตามฉันมานะ เจ้าโพทอง หยุดเดี๋ยวนี้เลย ไอ้ไอ้ควายบ้า เจ้าโพทอง หยุดเดี๋ยวนี้ จะเป็นไรไหมเนี่ย เฮ้ย อย่าตามฉันมานะ เจ้าโพทอง หยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ยไม่เอา ไม่เอา อย่าตามฉันมา เจ้าโพทอง หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะ เจ้าโพทอง อย่าตามฉันมานะ เฮ้ย นี่แกเป็นบ้าอะไรของแกเนี่ย เมื่อกี้ยังเล่นกันอยู่เลยอะ อย่าตามฉันมานะ แกอย่าขวิดฉันนะ ฉันขอร้อง หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะ อย่าตามฉันมา อย่าตามฉันมานะ แกอย่าขวิดฉันนะ ออกไปให้ห่างจากฉันเลยนะ เฮ้ย ไอ้บ้า นี่แกเป็นอะไรของแกเนี่ย ไอ้โพทอง หยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ไม่
โหย ดูสิเนี่ย ไปทำอีท่าไหนให้มันขวิดจนได้ คุณนี่นะ เดี๋ยวฉันบีบยาเหลืองใส่ให้นะ
โอ้ย คุณเบาๆหน่อยสิ ผมเจ็บ
ทนหน่อยสิคุณ แป๊บเดียวเอง อ่ะ เสร็จแล้ว ฉันพันผ้าก๊อซให้แป๊บนึง เฮ้ย คุณนี่นะ ซนจริงๆเลย
ก็ผมจะไปรู้ไหมล่ะ ว่ามันจะไล่ผมอ่ะ โห แสบชะมัดเลย เจ้าโพทองเนี่ย
เฮ้ย คุณวุฒินี่นะ
ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ ก็ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณเกือบสองเดือนเลยนะครับ ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ เพราะว่าติดเลี้ยงน้องเนาะ พอดีว่าแม่เพิ่งคลอดน้องเสร็จนะครับ ก็เลยต้องอยู่ดูน้องนะครับ ก็สำหรับใครที่เพิ่งผ่านมาดูแล้วชอบก็อย่าลืม support ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ หวังว่ายังไม่ลืมกันนะ